วิธียิงแอดข้อความแบบส่งไปหาลูกค้าตัวจริง ยิงไปหาคนที่มีแนวโน้มว่าจะซื้อสูงนะครับ ต่างจากการยิงแอดแบบข้อความทั่วๆไปครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ มาคลิกที่จุดเก้าจุดตรงนี้ครับ ลงมาตรง ตัวจัดการโฆษณาครับ บางคนก็อยู่ตรงนี้ บางคนก็อาจจะอยู่แถบนี้นะครับ แต่ของผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมคลิกเข้าไปตรงนี้เลยครับปึ๊บ มันก็จะพาเรามาหน้านี้ครับ อันนี้ผมเปิดไว้ก่อนแล้วครับ มาคลิกตรงคำว่าสร้างนะครับ ในหน้าต่างแคมเปญนะ ให้แคมเปญเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ แล้วคลิกคำว่าสร้างครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วมาเลือกตรงนี้ครับ ยอดขายตรงนี้ครับผม ถ้าใครฝั่งขวาตรงนี้เขาขึ้นว่าต้องมีเว็บไซต์ต้องมีพิกเซลไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนั้น เลือกตรงนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือเราไม่ได้ไปใช้พิกเซลกับเว็บไซต์อะไรเลย เดี๋ยวเราจะใช้อีกฟังก์ชันหนึ่งที่มันอยู่ในยอดขายนี่เหมือนกันครับ เดี๋ยวมาอธิบายกันก่อนว่ามันต่างกันยังไงนะครับ แต่ละอันนะ เมื่อก่อนนะครับ เรายิงตรงนี้ใช่ไหมเราใช้คำเราเลือกตรงนี้ครับ ข้อความและการมีส่วนร่วม ถ้าคุณเลือกตรงนี้มันก็คือการส่งข้อความสมมุติว่าเราเลือกแบบข้อความนะ ถ้าคุณเลือกตรงนี้นะครับ มันคือการส่งโฆษณาไปหาคนที่มีแนวโน้มว่าจะทัก ใครที่ชอบทักบ่อยๆ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ตรงเนี้ยคือพวกที่ชอบทัก แต่อาจจะไม่ได้ชอบโอนนะครับ ไม่ได้ชอบซื้อ เขาจะอยู่ตรงนี้ครับ เราจะเจอว่า เอ้ย ทักมาเยอะเหลือเกิน แต่ทำไมไม่ค่อยซื้อเลยนะครับ ทีนี้ตรงยอดขายเนี่ย สมชื่อมันเลยนะ ก็คือมันจะส่งสมมุติว่าเราเลือกแบบข้อความเหมือนกันนะครับ มันจะส่งโฆษณาไปหาคนที่มีแนวโน้มว่าชอบทัก แล้วก็มีประวัติการโอนบ่อยๆด้วยนะครับ หรืออธิบายง่ายๆ คือเลือกตรงยอดขายตรงเนี้ย มันจะส่งโฆษณาไปหาพวกที่ชอบทักและชอบโอนด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นเมื่อคุณเลือกยิงแอดแบบข้อความหรือ Messenger นะครับ มันคืออันเดียวกันนะ ในแคมเปญยอดขายครับ มันก็จะส่งโฆษณาไปหาคนที่มีแนวโน้มว่าจะโอน ซึ่งก็น่าจะเป็นลูกค้าจริงๆของเรานั่นเองครับผม มันก็เลยเกิดยอดขายตามชื่อมันเลย เลือกคลิกเลือกตรงยอดขายครับ มากดดำเนินการต่อครับ ตั้งชื่อแคมเปญให้เราจำได้นะครับ มองแว็บเดียวเรารู้เลยว่าเรายิงแบบไหนอยู่ครับ อย่างอันนี้ผมเป็นแคมเปญสอน ผมก็เขียนว่าสอนนะครับ ผมยิงแบบข้อความ ผมก็พิมพ์เข้าไปครับว่าข้อความ แต่ทีนี้ผมข้อความหรือ Messenger มันมีอยู่ในหลายแคมเปญ อันนี้เรายิงในแคมเปญยอดขาย ผมก็จะเขียนว่าในยอดขายนะครับ จะได้ดูแล้วไม่สับสนว่า เอ้ย ฉันยิงข้อความในแคมเปญอะไรวะ แบบนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อย ลงมาตรงนี้ครับ งบประมาณแคมเปญ Advantage ผมจะปิดไว้นะครับ บางคนใครเคยเปิดแล้ว เอ้ย เขาบอกว่าดีจังเลยนะครับ ก็ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ของผมเนี่ย จากประสบการณ์ผม ผมปิดไว้ดีกว่า ผมไม่ชอบให้มันเฉลี่ยนะครับ ชอบ ชอบยิงแอดแบบด้วยตัวเองนะครับผม เป็นว่าปิดไว้นะ แล้วก็ผมก็มาคลิกตรงชุดโฆษณาตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยตรงนี้แหละ ให้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ ปุ๊บ มันก็จะพามาหน้าชุดโฆษณาแล้ว ชุดโฆษณาคืออะไรนะครับ ใครที่เคยดูแล้วก็รอเพื่อนนิดนึงนะครับ ผมก็จะทวนให้ว่าจำง่ายๆมันคือกลุ่มเป้าหมายของเรานั่นเองครับ มันคือหน้าที่หน้าที่เราเอาไว้เลือกงบประมาณแล้วก็วันนะครับ เราก็ตั้งชื่อไว้เลย ผมจะเขียนไว้ว่า target นะครับ จะได้ไม่งง target นะครับ เอ๊ะ เราทำธุรกิจอะไร เราก็เขียนเข้าไปครับ อย่างอันเนี้ย เราเลือกโฆษณามาเลยนะว่าเราจะยิงอะไร ผมสมมุติว่าผมขายกล้องวงจร เอ่อ กล้องติดรถยนต์นะครับ กล้องติดรถ แต่ผม ผมไม่มีนะ ผมสมมุติเฉยๆนะครับ ผมทำเป็นกล้องติดรถ ผมก็เอาเป็นกล้องติดรถนะครับ แล้วก็ตามด้วยกลุ่มเป้าหมายครับผม เวลาใส่กลุ่มเป้าหมาย ผมก็จะเขียนไว้เลยว่าผมยิงไปที่ไหน อ่ะ ไทยนะครับ แล้วก็อายุที่ขับรถได้ อ่ะ ผมก็เอาผู้ใหญ่หน่อยละกันนะครับ เอาสัก ยี่ ยี่ ยี่สิบสองได้แล้วมั้ง ยี่สิบสองถึง เท่าไหร่ดีถึง อ่ะ ถึง สี่สิบห้า ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะตรงนี้นะครับ แล้วเราลงมาเลือกแอปรับส่งข้อความครับ กระตุ้นให้ผู้คนมีส่วนร่วมกับคุณบน Messenger นี่นะครับผม ชึบ Pixel นะครับ ไอช่องข้างล่างที่เขียนว่า Pixel เนี่ย ระบุหรือไม่ก็ได้ก็ไม่ต้องนะครับ ถ้าเพราะเราไม่มีเนาะ เราไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ แล้วก็เลือกเพจตรงนี้ครับ ลงมาเลือกเพจด้วยนะครับ ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปตรงนี้เพื่อเลือกเพจครับ แล้วผมก็เลือกเป็น Messenger ก็คือแชทใน Facebook นั่นแหละครับ เป้าหมายการเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มจำนวนการสนทนาให้มากที่สุดครับ ต้นทุนต่อเป้าหมายระบุหรือไม่ก็ได้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ เราให้ Facebook มันหาให้เลยว่าต้องใช้ ใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะเกิดการทักเข้ามาสักหนึ่งแชทนะครับผม งบประมาณครับ เรายังไม่รู้ว่า เอ้ย มันจะแพงไหม ผมชอบเทสก่อนนะ ผมจะใช้แค่ สองร้อย บาทนะครับ ผมก็คือเรายอมจ่าย สองร้อย บาทต่อวัน ถ้า ถ้าเราขายกล้องติดรถยนต์แชทละ สองร้อย ต่อวันเนี่ย เราก็ดูซิว่า เฮ้ย มันคุ้มหรือเปล่านะครับ แต่ใช้อย่างนี้ สองร้อย ต่อวันก็จริง แต่มันอาจจะไม่ใช่ สองร้อย ก็ได้นะ มันอาจจะ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งแชท สองร้อย บาทต่อวันก็ได้ สี่ แชท ก็อย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์เป็นหลักเลยนะครับ ถ้าคอนเทนต์เราดีคนก็ทักเยอะ วันที่เริ่มต้นก็วันนี้นะครับ กำหนดวันสิ้นสุดซะหน่อยจะได้ไม่ลืมนะครับ ก็ให้มันวิ่งสัก สองวันละกันจะได้เทสไปด้วยนะครับ ให้มันพ้นช่วงเรียนรู้ไปก่อน วันนี้ สิบหก ก็ให้จบสัก สิบแปด เอาสักสี่ทุ่มนะครับ เราเลือก สองร้อย บาทต่อวันนะครับ หมายความว่าอันเนี้ย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มันคือ สองร้อย คูณ สาม ก็คือใช้ หกร้อย นะครับ เราอาจจะไม่ต้องให้มันยิงถึง สิบแปด ก็ได้นะ ยิงไปถึงทัก สิบเจ็ด ถ้าเราเห็นว่า เอ้ย แชทมันแพง เราก็มาปิดได้ครับ อันนี้เราเทสก่อน ถ้าเรามีกลุ่มเป้าหมายเซตไว้แล้วเราก็จิ้มตรงนี้ครับ กลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ ถ้าเราหาไม่เจอเราก็พิมพ์ชื่อมันขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยอย่างผมเซตไว้หลายตัว ผมก็สามารถเลือกอย่างนี้เลยก็ได้แล้วก็จิ้มนะครับปุ๊บ หรือเราจะมาตั้งค่าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ location กล้องกล้องติดรถมันขายได้ทั่วไทยอยู่แล้วเนาะเราก็เขียนว่าเป็นไทยไว้นะครับ เอ้ยก็ใส่ location เป็นไทยไว้นะครับ อายุ เมื่อกี้ ยี่สิบสอง ถึงเท่าไหร่ถึง สี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะครับ เพศก็เพศไหนก็ขับรถได้นะครับกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียด ถ้าใครไม่ขึ้นไอ้กรอบสี่เหลี่ยมนี้มาก็เอาเมาส์มาข้างหลังเนี่ยมันจะขึ้นปุ่มแก้ไขขึ้นมา แก้ไขปุ่มอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้มาให้เราละ เราก็ใส่ไปเลยครับ ตรงนี้เราก็ลองคิดดูว่า เอ๊ะ คนที่เขาจะสนใจกล้องติดรถยนต์เนี่ยไอ้คนที่เขาจะซื้อกล้องติดรถยนต์ของเราเนี่ยเขาจะสนใจอะไรบ้างนะนะ คุณก็อาจจะใส่ความสนใจลงไปแบบนี้นะครับ ขายกล้องติดรถยนต์แล้วก็เลือกคนที่สนใจรถยนต์แบบนี้ก็ได้นะครับ เลือกเป็นแบรนด์ก็ได้นะ Honda Toyota สนใจการแต่งรถนะครับ แล้วเราก็อาจจะเอ๊ะเขาน่าจะสนใจการท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วย สนใจรถยนต์หรูด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะมีพฤติกรรมเป็นผู้ที่เดินทางบ่อย ก็น่าจะอยากได้กล้องติดรถยนต์เพื่อเซฟความปลอดภัยของตัวเองนะครับ ตรงเนี้ยเราก็นั่งตกผลึกคิดเลยนะครับว่าเราต้องการให้คนที่สนใจอะไรเห็นโฆษณาของเราเขาจะได้ซื้อสินค้าของเรา อันนี้คือกล้องติดรถยนต์นะครับ ผมใช้คำว่ากล้องติดรถดีกว่านะนะครับผมเพราะเดี๋ยวนี้จักรยานยนต์เขาก็มีกล้องติดรถแล้วนะครับอ่าลงมาตรงนี้ครับ ภาษาก็แก้ไขเห็นไหมถ้ามันไม่มีให้เลือกเรามาเอาเมาส์มาใกล้ๆมันขึ้นคำว่าแก้ไข ก็เขียนเป็นภาษาไทยครับ อันนี้เลือกไว้ก่อนนะ ภาษาไทยครับ ก็คือคนที่เล่น Facebook ภาษาไทยจะเห็นโฆษณาของเราครับ ตรงตำแหน่งการจัดวางนะครับ ผมเลือกเป็น Advantage ไว้ก่อนครับ ทีนี้เลือกความสนใจแล้วเลือกงบแล้วนะครับ เลือกวันเวลาแล้ว ผมก็จะไปเลือกชุดโฆษณาละ เดี๋ยวขอ Copy ตรงนี้ก่อนครับ Copy เรียบร้อย แล้วผมก็มาจิ้มตรงนี้ครับ โฆษณายอดขายใหม่ครับ จิ้มเข้าไปเลยครับผม แล้วเราก็เอาชื่อที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เนี่ยครับ วางลงไปนะครับผม ในหน้าโฆษณาเนี่ยมันก็คือหน้าที่เราเอาไว้ใช้เลือกโพสต์นั่นเองครับ นี่นะ ชื่อโฆษณานี่ครับ ผมเขียนว่าโฆษณาไว้ข้างหน้านะครับ จะได้จำได้ว่า อ๋อ อันนี้มันคือหน้าของโฆษณาแล้วนะ คือคือโฆษณากล้องติดรถนะ ยิงแอดไปที่ไทย ยี่สิบสองถึงสี่สิบห้า แบบนี้ครับ การตั้งค่าโฆษณาผมก็จะเลือกใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วครับ อันนี้ผมไม่มีผมไม่มีธุรกิจกล้องติดรถนะครับ ผมก็จะสมมุติว่านี่คือโฆษณากล้องติดรถละกันครับ เราก็มาเลือกตรงชิ้นงานเนี่ยเราเลือกเปลี่ยนโพสต์ครับ ก็เลือกโพสต์ไหนก็ได้ครับที่มันที่เราอัพไว้ในเพจ ผมอาจจะเลือกโพสต์นี้ก็ได้นะครับ เอาเอาอันไหนดี อ่ะเอาเอาอันนี้ก็ได้ครับ จิ้มตรงโพสต์ที่เราต้องการแบบนี้นะครับอ่ะผมเลือกโพสต์นี้แล้วกดดำเนินการต่อครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นโพสต์ที่เราเลือกครับ ตรง template ข้อความนะครับ เราจะเลือกอันที่มีอยู่ก็ได้ ถ้าเราเซฟไว้นะ กดใช้ที่มีอยู่ครับ ไอ้พวกคำถามต่างๆ ที่เราเคยใช้มันก็จะขึ้น ที่เราตั้งไว้มันก็จะขึ้นมานะครับจะชักลวน นี่ผมเลือกเป็นคำถามที่ผมตั้งไว้แบบนี้ แล้วมากดตรงตัวอย่างปลายทางมันก็จะขึ้นมาให้เลยครับ ว่าเราตั้งคำถามอัตโนมัติอะไรไปบ้าง แต่ถ้าเรายังไม่เคยสร้างไว้เลย เราก็มาจิ้มตรงสร้างใหม่ แล้วก็เลือกแก้ไขตรงนี้ครับ แล้วเราก็ลงมาตรงคำถามต่างๆเนี่ยเราสามารถลบได้นะ แล้วก็พิมพ์คำถามที่เราต้องการจะให้ลูกค้าถามเข้าไปนะครับ แต่ของผมเนี่ยไม่ได้เป็นรถยนต์ผมเป็นคอร์ส ผมก็เลือกใช้ที่มีอยู่ แล้วก็มาเลือกอันที่ผมตั้งไว้คืออันนี้คำถามมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ครับ ผมเซตไว้แบบนี้แล้ว ฉันสนใจคอร์ส Facebook TikTok Shopee อะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าลูกค้าเขาจิ้มตรงนี้ปุ๊บคำตอบอัตโนมัติมันก็จะไปเลยตามที่เราตั้งไว้ให้ลูกค้าเห็นนะครับกลับมาที่ตัวอย่างโฆษณาเราก็จะเห็นว่า เอ้ย เราใช้โพสต์อะไรอยู่แบบนี้นะครับ พอเราโอเคแล้วเราก็กดเผยแพร่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอกดเผยแพร่เสร็จแล้วก็กดปิดตรงนี้ครับ ให้มันเสร็จแล้วนะ กดปิดปุ๊บ โฆษณาของเราก็จะโผล่มาตรงนี้แล้วครับ เขากำลังประมวลผลอยู่นะครับผมกลับมาที่แคมเปญ แคมเปญเราขึ้นมาแล้วเห็นไหมอันนี้ครับ สอนข้อความในยอดขาย คลิกเข้าไปดูครับผม ก็คืออันเนี้ยตรงมันก็จะมาหน้าชุดโฆษณา ชุดโฆษณาก็คือที่ผมบอกว่ามันคือหน้าที่เรากำหนดงบนะครับกำหนด target กำหนดวันก็อยู่ตรงนี้ ในนี้มีโฆษณาอะไรนะ คลิกเข้าไปครับ ปุ๊บ ก็จะเจอโฆษณา สมมุติว่าเป็นกล้องติดรถยนต์ของเราก็จะอยู่ในนี้นะครับ